ครับนี่ร้านรันอารามนะครับโอ้โหอันนี้เป็น ยามาฮ่านะครับ มีโอ นะครับมีโอ 125i ใหม่นะครับโอ้โหตัวนี้โอ้โห MX นะครับรุ่น MX อันนี้เป็นรถของ พี่กันนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมสัมภาษณ์พี่กันนิดหนึ่งนะครับมาติดตั้งสัญญาณการขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ขโมยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสมัยนี้นะครับพี่กันบอกแถวบ้านนี่หายเดือนหนึ่ง 4-5 คันฮะ มาติดกันขโมยดีกว่านะครับ เรามีแบบระบบล็อกมีเสียงกับปิดเสียงเราสามารถทำได้นะครับอันนี้แบบมีเสียงนะครับอันนี้ตั้งเบาไว้นะครับ เห็นไหมเวลาใครโดนรถมันจะร้องเลยนะครับแล้วมันร้องแค่นี้นะครับประมาณ 3-5 วิมันหยุดละร้องเตือนเฉยๆว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะครับฉันติดกันขโมยนะครับแต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยมันจะร้อง นะมันจะมีเสียงหวอดเสียงไซเรนเกิดขึ้นแล้วมันจะร้องยาวอย่างเงี้ยประมาณ15-20 วินาทีแล้วก็หยุดลงนะครับไม่ได้ร้องยาวจนแบตเตอรี่หมดนะครับ ตัวของระบบเรานี่คือ safety ไว้ให้แล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้คนรบกวนคนอื่นเขานะครับเราสามารถเลือกหมวดปิดเสียงนะครับหมวดปิดเสียงเนี่ย คนโดนรถเราเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยนะครับ <coughs> นะฮะจะมีไฟขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าที่ต่างว่าเราโดนแทงกุญแจนะครับเอาเป็นกุญแจรถเองเลยนะที่ต่างว่าโดนแทงกุญแจแล้วกัน นะครับเขาก็ไม่สามารถสตาร์ทรถเราไปได้นะครับแล้วระบบเราก็จับได้ปุ๊บจะดีดเป็นระบบมีเสียงเองนะครับนะฮะปุ๊บเห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สตาร์ท นะฮะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับแล้วระบบก็จะดีด เห็นไหมฮะถึงแม้เราล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับถ้าเราโดนแทงกุญแจนะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทเราไปได้นะครับและระบบเสียงเราก็ทำงานเองอัตโนมัตินะครับวางใจหายห่วงไร้กังวลนะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยกับร้านrunalarmได้นะครับท้ายนี้ถามพี่กันนิดนึงว่า ฟังก์ชันที่ผมติดตั้งไปให้แล้วก็ที่อธิบายพี่กันไปรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีฮะ
ดีโอ้โหสั้นๆได้ใจความ
ชอบดีโอเคชอบ
จบเลยนะฮะแค่นั้นสุดยอดแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณมากเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดี